ดวงชะตาราศีกันย์เมษายน หกแปด เป็นเรื่องราวของความรักการงานการเงินหรือเรื่องอะไรที่ต้องระวัง คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดใจกดติดตาม ชาวราศีกันย์เริ่มตระหนักเห็นถึงความรู้ความสามารถหรือบางก็เริ่มค้นพบศักยภาพความสามารถของตนเอง บางก็ยังอยู่ในเส้นทางของของการค้นพบ หรือหาตัวตนในตัวเอง บางบางคนก็ถามตนเองว่ามีความชอบหรือ ถนัดในเรื่องอะไร ชาวราศีกันย์เริ่มตระหนักถึง ความเป็นไปในอนาคตหรือลมหายใจความหมายของชีวิต การดำเนินชีวิตปรัชญาชีวิตอะไร คือ จิตวิญญาณอะไรคือจิตยึดมั่นถือมั่นแรงผลักดันที่ทำให้เราก้าวต่อไปหรือใช้ชีวิตได้อย่างไร ในสถานะการหรือเศรษฐกิจ ปัญหารุมเร้า ทั้งต่างคนต่างวาระ ต่างช่วงวัยต่างช่วงอายุ หากอยู่ในวัยเด็กเนี่ยก็เรื่องของการต่อสู้ การสอบแข่งขัน เป้าหมายของชีวิต เรื่องของ สภาวะกดดันทางครอบครัว บางสิ่งบางอย่างก็ไม่สามารถตัดสินใจเองได้ กลายเป็นต่างวัยต่างรู้สึก แบกรับความรู้สึกของตนเอง หรือว่าคนรอบข้างหรือว่าครอบครัว บางต่างวัยต่างวาระในช่วงของวัยทำงาน ก็แบกรับความรู้สึกความกดดัน เรื่องของตำแหน่งงาน ความไม่แน่นอนของตำแหน่งงาน เรื่องของสภาวะ รายได้ที่ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย บางก็ต้องใช้เงินจำนวนมากที่จะ แบ่งเบาภาระอะไรบางอย่างในครอบครัว ตัวเองบางทีก็รู้สึกเบื่อหน่ายแทบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน คนราศีกันย์ต่างช่วงวัยต่างวาระ ไม่ว่าจะเป็นสูงวัยเนี่ยก็เริ่มตระหนักรู้ ถึงสัจธรรมอะไรหลายๆอย่าง ความเป็นไปชีวิตที่เคยหวือหวามาสมัยวัยรุ่นแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ก็กลับ จากหน้ามือเป็นหลังมือ คนที่เรียกว่าเป็นวัยกลางคนเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการ เรียกได้ว่าในเศรษฐกิจหรือเส้นทางที่ แทบจะมีแต่ขวากหนามนะ เรียกว่าเหยียบไปเนี่ยก็มี สิ่งเรียกว่าเลือดเนี่ยจมเท้านะ พยายามประคับประคองสถานการณ์นะสำหรับคนที่เรียกได้ว่าหาความสามารถในตัวเอง เรียกว่าอยู่หนทางของของการที่ค้นหาตัวเองก็มี แต่การค้นหาเนี่ยมันก็ถูกเขาเรียกว่ากลบด้วยภาระหน้าที่นะ การที่จะมาค้นหาตัวเองในสภาวะที่ว่ารายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายแบบนี้ มันก็ใช่เรื่องนะ เป็นช่วงของต่างคนต่างวาระอย่างที่บอก บางก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตนะ เรียกว่าจับต้นชนปลายไม่ถูก บางทีก็คิดบวก คิดบวกไปแล้วก็ยังมีความสับสนในความคิดของตัวเอง ความเป็นจริงกับพลังงานอะไรที่เขาว่าเนี่ยมันช่างสวนทางอะไรกัน พยายามคิดบวกแต่รายได้มันไม่บวกนะก็คือ อยู่ในช่วงของความสับสนบางก็กำลัง คิดหาทางออกนะอยู่ในช่วงสถานะโดยรวมคือคนราศีกันเนี่ย ทั้งตระหนักรู้ถึงความสามารถค้นหาบ้างก็กังวล จับต้นชนปลายไม่ถูกนะเป็นเรื่องของความคิดล้วนๆด้วยความที่มีอีโก้มีศักดิ์ศรีบางคนที่อายุมากแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่า เอ่อมันแบกรับทั้งภาระความรู้สึกลูกหลานไปอีกนะก็อยู่ในช่วงของสภาวะเรียกว่า ปล่อยให้มันนิ่งและผ่านไป ในเดือนเมษายนนี้คนราศีกันยังอยู่ครุ่นคิดอยู่กับตัวเองนะเรียกว่าถึงมีความสนุกสนานออกไปเที่ยวลูกหลานหรือว่าพาลูกหลานไปเที่ยวหรือว่าออกไปเล่นน้ำเนี่ยก็ยังมีสายตาที่เศร้าอยู่นะคือถ้ามองเข้าไปดีๆเนี่ยเขาก็ยังมีความเศร้าความทุกข์อยู่ในใจรอยยิ้มที่เรียกว่ายิ้มไม่เต็มปาก นะบางก็พยายามลืมพยายามไม่คิดนะ เดี๋ยวไปดูเรื่องของการงานการงานของคนที่กำลังตกงานนะก็ให้หาคนที่ มีอายุต่างวัยนะก็คือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือน้อยกว่าคนนี้จะสามารถที่จะแนะนำเรื่องงานให้คุณได้งานเขาเนี่ยเป็นงานเรื่องของครอบครัวนะเขาทำธุรกิจในครอบครัวหรือต้องการให้คุณเนี่ยไปช่วยงานเขาก็ได้นะเป็นเรื่องของงานที่ก็เรียกว่าใช้ อยู่ในตำแหน่งพวกแคชเชียร์หรืออะไรที่จะต้องอยู่คนเดียวหมายถึงว่าต้องทำงานลำพังนะก็คือว่าเป็น รับผิดชอบครั้งใหญ่เขาอาจจะกำลังหาผู้ช่วยอะไรอยู่นะคุณลองไปถาม ญาติสนิทมิตรสหายหรือว่าคนรู้จักนะเขากำลังหาคนช่วยทำงานอะไรบางอย่าง นะเขาก็คุณก็จะได้งานต้องถามให้ถูกคนนะคนนั้นอาจจะอายุมากกว่า นะแล้วก็เป็นคนที่เดินทางบ่อยคนคนนี้ทำในสายงานของเรื่องธุรกิจที่เกี่ยวกับการเดินทาง นะคนนี้จะสามารถให้งานคุณได้หรือบอก ตำแหน่งงานหรือคนที่กำลังหางานอยู่เป็นองค์กรบริษัทอะไรก็ตามมีสิทธิ์ที่จะได้งานถ้าถามคนคนนี้ เดี๋ยวไปดูเรื่องของเจ้าหน้าที่องค์กรองค์การหรือว่าเจ้าของธุรกิจ ช่วงนี้มีการเดินทางนะมีเหมือนกับปิดร้านนะแล้วก็เดินทางไปกลับบ้านต่างจังหวัด บางก็ไปเที่ยวต่างที่ต่างถิ่นนะบางก็หยุดอ่าไปเล่นอ่าเรียกว่าเล่นน้ำช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็มีนะบางเป็น introvert ก็ไม่ได้ไปไหนนะอยู่ในห้องอยู่ในบ้านดูซีรีส์ดูหนังไปนะก็มีความสุขเรียกว่ากับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะกับสัตว์เลี้ยงกับอะไรที่ไม่ต้องไปเผชิญกับข้างนอกนะมันมีความวุ่นวายเยอะบางคนเป็น introvert ก็มี เรื่องของบางคนเนี่ยเรียกได้ว่าก็ต้องต่อสู้กับความรู้สึกเนาะบางทีอยากจะออกไปเที่ยวไหนแต่เขาเรียกว่าสภาวะเศรษฐกิจอะไรออกไปมันค่าใช้จ่ายมันเยอะนะก็เรียกได้ว่าอยู่เฉยๆอยู่บ้านดูเขาเรียกว่าซีรีส์ดูหนังดูโทรทัศน์ก็มีความสุขได้นะคือวิถีชีวิตของแต่ละคนมันก็ต่างกันไปเดี๋ยวนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องไปร่วมด้วยแบบตัวเป็นๆเข้าไปร่วมแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูเรื่องของความรักนะความรักตอนนี้ คนโสดนะจะมีคนที่ ดูดีแล้วก็เรียกได้ว่ามีฐานะด้วยนะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะเขาก็มาโปรยเสน่ห์คุณนะทำให้คุณเนี่ยรู้สึก อยากจะเข้าไปคุยนะเหมือนกับว่าไปปิ๊งกับเขาแล้วเขาก็เหมือนกับว่า คุยกับคุณนะหมายถึงว่าก็คือมีการปฏิสัมพันธ์กัน ในระดับหนึ่งแต่ว่าเหมือนก็คุยแล้วก็หายนะก็คือทำให้คุณหงุดหงิดไประยะช่วงของ เดือนเมษายนเหมือนรู้จักกันแล้วคุยกันระดับหนึ่งแต่ก็อยู่ๆก็เงียบไป ไปดูเรื่องของครอบครัวที่มีบุตรบริวารนะก็ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ารักใคร่กันดีช่วงนี้นะก็พากันออกไปเที่ยว เอ่อเล่นน้ำนะช่วงเทศกาลสงกรานต์บ้างก็อยู่บ้านนะทำอาหาร ที่บ้านทานนะก็เรียกได้ว่ามีความสุขกันดีนะแต่ว่าให้ ดูกันเรื่องของอ่าวันหยุดยาวเนี่ยมันจะมีอ่าเด็กๆเนี่ยเขาจะมีความทะเลาะอะไรกันสักอย่างนะเหมือนกับว่าเด็กเขาคุยกันแล้วก็เขาทะเลาะกันกลายเป็นแบบว่าพ่อแม่ก็ต้องมาแยกนะเหมือนกับเขาต้องการของอะไรสักอย่างแล้วไม่ได้นะเออเป็นธรรมชาติของเด็กๆเนาะ นี่ก็คือต้องจับแยกนะบางทีคนนี้เขายังไม่ได้โตมากนะถ้าเป็นวัยรุ่นอะไรก็คนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็เรื่องแย่งแย่งของแย่งอะไรกันนะเด็กๆนี่ก็เป็นดวงชะตาชาวราศีกันย์โดยสังเขปสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม